ยืนคุยคนเดียวไม่เหมือนคนแปลกประหลาดหรอกดูดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่งาน KU Freshy Festival นะคะ
เออ
ไปไหนขอดูเสียงเด็กวิทยาวิทยา
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง
gino chayanin ครับสวัสดีครับทุกคน
นี่เขาเคยคน
ใช่กูเขินคนเยอะมากไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino chayanin เหมือนเดิมครับก็วันนี้เรามา Freshie Night นั่นเองเขามีกิจกรรมอะไรไปคือผมอะ พูดตรงๆผมมาไม่ทันเว้ยแต่ตอนเย็นเขามีคอนเสิร์ตครับผมแล้วซึ่งใช่แล้วผมอะคอนเสิร์ตก็เป็นชั่วโมงกิจกรรมเหมือนกันผมก็ได้ตัว wristband ที่เข้าคอนเสิร์ตมาแล้วผมเป็นตั๋วผ่านทางเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรวมตัวกับ เพื่อนของลอยครับผม ว่าเพื่อนมันอยู่ไหน นี่มันดูมันเดินทางผมดิ ดูมันเดินทางผมดิ
กูรู้จักมึงไงโน่
เดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศคอนเสิร์ตดิ ลองเก็บบรรยากาศคอนเสิร์ตด้วยทุกคนดูว่าแบบวันนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างตอนนี้ก็มาถึงว่าใหม่เรียบร้อยแล้วคือนั่งมอไซค์มาไว้ผมแม่งไม่เป็นทรงเลย ตรงนะผมแม่งเป็นเตะอะ มันไม่ฟูด้วย พยายามยี่ๆอยู่โอเคครับก็ เดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกัน
นั่นแหละเพื่อน
เดี๋ยวพาไปกินร้านประจำไม่เปิดอยู่ คือปกติผมจะกินสองร้านนี้เลย แล้วก็ร้านนี้ที่กินประจำ เดี๋ยววันนี้กินข้าวผัดมันเนื้อง่ายๆเอาเร็วๆ ตอนนี้เดี๋ยวก็รอ ไปอะไรยืนคุยคนเดียวไม่เหมือนคนแปลกประหลาดดูดิ ลอยมันมาด้วย เพราะผมก็เดี๋ยวรอ เขาทำข้าวเสร็จแล้วกันเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ น่าจะไปนั่งกินตรงที่เพื่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เรารอเข้าไปข้างใน เดี๋ยวรอเจอกันข้างในแล้วกันทีเดียวตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้ว ผมนี่เราเจอเพื่อนอีกคนนึงครับ
ยังไม่ให้ออกกล้องไม่ให้ถ่ายตามข้างนอกนะครับ
คุณ
ความสุขแล้วก็จะ
หัวหน้าภาคเรา
เพราะ
สวัสดีครับ
ยุคตาม
ภาควิชา คอมพิวเตอร์นะฮะ
ไอ้ป้าไอจี
ได้รับรายงานชื่อวงดนตรี
PEPOZX นะครับ
ต้องขอ
IG ของผม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่งาน KU Freshy Festival นะคะ
เออ
เอาสับแพทย์อันนี้ขอดูไอ้หนุ่มพวกหนุ่มวินวาหน่อยแล้ว คนลุก ใช่แล้วครับเยอะมากต่อไปไหนขอดูเสียงเด็กวิทยา
เอาล่ะวันนี้สวัสดีชาวมอเกษตรทุกคนนะคะ วันนี้ EFM เรามายกความสนุกมาที่มอเกษตรขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเสียงอย่างบ้าคลั่ง
เตรียมโยกเตรียมร้องกันได้เลย
1 2 3 เย้
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหาสมุทรของพวกเรานะฮะ บอกกับใจช้าๆไม่รีบร้อน ถ้าเธอมองมาให้ทำว่าจะไม่เจอกันนาน ห่างกันแสนไกล เพิ่งรู้เวลาผ่านไปไม่ทำให้ใจฉันลืมกลับมาอีกครั้ง สวัสดีครับพวกเราว่าแน่นอน คนคนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีความฝันอะไรมากมายเนาะในชีวิต ผมก็เลยปลอบใจเขาไปสั้นๆว่า คนเราบางทีมันไม่ต้องมีความฝันอะไรมากก็ได้แต่ขอให้มีความสุขก็พอ แต่ในใจผมเนี่ยกลับคิดไปว่าตอนนี้เธอไม่มีความฝันไม่เป็นไรหรอก แต่ขอแค่เราอยู่ข้างๆกันแบบนี้ต่อไป เดี๋ยวเราจะช่วยเธอตามหาความฝันนั่นเองครับและเพลงนี้ครับเธอคือดวงดาวจ้ะ ทุกคนขอดูดวงดาวจากเด็กมอเก เกษตรทุกคนได้ไหมครับผมเปิดไฟขึ้นมาให้วานดอฟหน่อยแล้ว แล้วโบกไปพร้อมกัน พวกผมก็รักพวกคุณนะฮะ น้องๆถ่ายรูปด้วยกันหน่อยได้ไหม น้องฝากวงวานแอนดอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆมอเกษตรด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปกันครับ
วัยรุ่นส่งสีสักหนึ่งทีแล้ว เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันสิแค่รู้สายตาที่เธอมีให้กัน เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่ไม่เอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉัน ช่วยบอกฉันสิ สวัสดีครับคุณเราวงเมย์นะครับผมเพลงนี้ชื่อว่าคุยไรนะมอบให้กับคนที่คุยแล้วไม่ได้คบทุกคนนะ ฉันไม่ใช่แฟนใครแทนตัวเองว่ายังกันอยู่ทุกวัน ไม่เคยคิดว่าเธอจะทำกันแบบนี้ที่จริงเธอรู้ทุกอย่างเธอรู้พอแล้วก็ควรจะบอกตัวเองว่า ช่วยกันมาเอาพอเถอะ หากเธอบอกแล้วมันต้องเจ็บอย่างนั้นคงดีกว่าแค่ออกมาเธอคงไม่สนใจในคำพูดอยู่ตรงนี้ต่อไปก็มีแต่เสียใจ คนโสดยืนอยู่ตรงนี้โสดมาทักมาจีบได้ไหม อยู่ตรงนี้โสดมาทักมาได้ทุกเวลาฉันกับเธอกันนะ
เปิดไฟนี้แล้วโบกเพลงนี้ไปพร้อมกันนะ
ครับผม
ถ้าเธอฟังอยู่ร้องไปให้ถึงเขาตะโกนไปให้ถึงเขานะครับผม
โอเคสวยงามมากนะ
ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึง และถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าฉันรอ ไม่ว่านา เท่าไรใจฉันยังเฝ้าขอให้สักวัน เรากลับมาพบกัน เธอมาทำให้มันตายโดนสาไม่ตาย อย่าคิดที่จะเรียกร้อง
เอาเข้าเพลงที่มันสว่างกว่านี้นิดนึงดีกว่าไหมพี่เต้
ครับผม
เพลงต่อไปนะเขียนให้กับการแอบรักใครสักคนหรือว่าการตกหลุมรักใครสักคนนะ ผมเชื่อว่า บางทีเรารักใครคนคนหนึ่งอ่ะ เราไม่ได้รักแค่เรื่องเล็กๆเรื่องเดียวหรอกเรารักทั้งหมดของความเป็นเขานะแล้วเราก็รักเรื่องเล็กๆทุกอย่างที่เขาทำด้วยนะ ถ้าคุณเจอความรักดีๆนะขอให้รักษามันไว้ดีๆนะถ้าคุณกำลังตามหามันนะ ขอให้ได้เจอคนที่คุณตกหลุมรักซ้ำๆได้ในทุกๆวันนะ
มองไปกับทุกๆความรักในที่แห่งนี้นะฮะ ฉันคิดทุกครั้งที่ฉันนั้นมองหน้าเธอ ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ฉันได้เจอ คนนี้ต้องรุนรักได้ ฉันเข้าใจ รู้ที่มีเธอข้างกันว่าฉันไม่อยู่ ทุกคนพร้อมกันพร้อมกันช่วยกันช่วยกัน บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันรักบ้างอีกครั้ง
ก็ดีใจมากที่เจอทุกคนนะครับ ต้องขอบคุณทาง มหาวิทยาลัยเกษตรด้วยแล้วก็ขอบคุณทาง EFM ด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราได้เจอกันนะครับ หวังว่า ชีวิตในรั้วมหาลัยแห่งนี้นะครับน้องๆนิสิตทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยที่ตั้งใจทำนะฮะขอให้ มีพลังงานมี passion ในการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยแห่งนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ เหมือนทุกๆคนก็ให้พลังงานเรามาเหมือนกันนะ
สุดยอดมาก
สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับผมโอเค เกษตรครับสำหรับเพลงต่อไปนะ เป็นเพลงที่ตั้งใจมาเล่นให้ทุกคนฟังแล้วก็ มอบให้กับทุกๆคนที่ยังติดอยู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ความสัมพันธ์ที่มันน่าอึดอัดใจนะ แบบว่า ทำทุกอย่างเหมือนแฟนนะแต่ว่าเขาให้สถานะแค่พี่แค่เพื่อน แค่พี่น้องเขานะไม่ใช่แฟนเขาสักทีนะครับ ลองส่งเพลงเพลงนี้ไปถามเขาก็ได้นะถามไปตรงๆเลย ว่าที่คุยที่ทำกันอยู่เนี่ยมันหมายความว่าอะไร
โอเคครับกล้องนี้หนึ่งทีนะฮะ1 2 3
ชัวร์ #kufreshyfestival2023 #รุ่นพี่เตรียมรุ่นน้องเตรียมโยกและยกความสนุกบุกมหาวิทยาลัย วันนี้พวกเรา
ครับผม
สนุกสนานมากๆกับชาวเกษตรนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็วันนี้ความสนุกยังมีต่อนะคะ เดี๋ยวเราหมดหน้าที่ของเราแล้ว แต่ว่ายังมีความสนุกกันต่อจากทีม MC ของ KU นะคะ
วันนี้ขออนุญาตส่งต่อเวทีให้กับ MC of KU
ขอบคุณมากครับ
ผมไปแล้วผมขอไปมันแล้วไม่ไหว บ๊ายบายทุกคนก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe